ุรออัลยาซิยาสุรออัลญยาซิยาเป็นบทบัญญัติมักกิยามี37อายาความหมายโดยสรุปของสุรออัลญยาซิยาสุรออัลญยาซิยาเป็นสุรอมักกิยาประมวลไว้ด้วยเรื่องต่างๆเกี่ยวกับหลักการอิสลามในวงกรอบที่กว้างๆคือการศรัทธาต่ออลอสุบฮานอููตาลาและความเป็นเอกภาพของพระองค์การศรัทธาต่ออันกุรอานและการเป็นนบีของมุฮัมหมัด การศรัทธาต่อวันอาคิร์อการฟื้นคืนชีพและการตอบแทนเกือบจะกล่าวได้ว่าจุดสำคัญของสุรร็อคือการแสดงออกซึ่งหลักฐานและข้อพิสูจน์ให้เป็นที่ประจักษ์ถึงความเป็นเอกภาพของพระเจ้าแห่งสากลโลกสุร์อได้เริ่มด้วยการกล่าวถึงอัลกุรอานและแหล่งที่มาของอัลกุรอานคืออัลลอฮ์ผู้ทรงอำนาจในอนาณาจักรของพระองค์ผู้ทรงปริชาญาณในการสร้างของพระองค์ ซึ่งทรงประทานคำพีอันทรงเกียรติของพระองค์ลงมาเพื่อเป็นความเมตตาต่อปวงบ่าวของพระองค์และเพื่อเป็นประทีปโคมไฟสองทางแห่งความสันติสุขและความดีให้แก่มนุษยชาติสุรร้อนได้กล่าวถึงสัญญาณทั้งหลายแห่งจักรกวาลซึ่งเรียงรายอยู่ในโลกอันกว้างใหญ่นี้เช่นในชั้นฟ้าทั้งหลายอันสวยงามก็มีสัญญ,ญาณในแผ่นดินอันกว้างใหญ่ก็มีสัญญ,ญาณในการสร้างมนุษย์ปสุสสตว์และมักคลุกทั้งหลายก็มีสัญญ,ญาณ ในการสับเปลี่ยนเวลากลางคืนและกลางวันก็มีสัญญาณในการให้ลมพัดและฝนตกลงมาก็มีสัญญาณทั้งหมดนี้เป็นหลักฐานยืนยันถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮะฮานหอูตาลาเดชานุภาพของพระองค์และความเป็นเอกภาพของพระองค์และสุร้อนที่กล่าวถึงพวกปฏิเสธศรัทธาต่ออัลกุรอานซึ่งพวกเขาได้ฟังอายะอันกระจ่างแจ้งของพระองค์ก็ไม่ได้เพิ่มอันใดให้แก่พวกเขานอกจากการหยิ่งยะโสและการฝ่าฝืนทรรยศ สุรอได้เตือนพวกเขาถึงการลงโทษอันเจ็บปวดในก้นบึ้งของนรกจะหันนำสูรอได้กล่าวถึงความโปรดปรานอันมหาศาลของอัลลอฮ์ต่อปวงบาวของพระองค์เพื่อที่จะให้พวกเขาขอบคุณพระองค์และใคร่ครวญถึงบุญคุณของพระองค์ซึ่งพระองค์ทรงประทานให้แก่พวกเขาทั้งทั้งที่พวกเขารู้ดีว่าอัลลอฮ์องเดียวเท่านั้นคือที่มาแห่งความโปรดปรานทั้งหลายนี้คือทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็นทั้งแจ้งและรับ และไม่มีผู้สร้างและผู้ประทานปัจจัยยังชีพอื่นใดนอกจากอัลลอฮฺสุรอทีกล่าวถึงการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮตาลาทรงยกย่องให้เกียรติแก่บันีอิสรออินอย่างมากมายแต่พวกเขาได้ตอบรับความโปรดปรานและความดีต่างๆของพระองค์ด้วยการดื้อรั้นและการฝ่าฝืนสุรอทีกล่าวถึงท่าทีของบรรดาผู้ฝ่าฝืนอัชญากรเหล่านั้นที่มีต่อการเรียกร้องเชิญชวนของบรรดารอซูลที่มีเกียรติเหล่านั้น และได้ชี้แจงด้วยว่าในความยุติธรรมของอัลลอฮ์และความปรีายาญของพระองค์ย่อมจะเท่าเทียมกันไม่ได้ในการที่พระองค์จะทรงทําให้บรรดาอาชญากรเสมือนกับบรรดาผู้กระทําความดีและจะทรงทําให้คนชั่วเสมือนกับคนดีและได้มีการชี้แจงถึงอีกสาเหตุแห่งการหลงผิดของพวกมุชริกินคือการกระทําผิดของพวกเขาและการยึดถือเอาความใคร่ไฟต่าเป็นพระเจ้าและเป็นที่เคารพบ,บูชา จนกระทั่งในตาของพวกเขาได้บอดลงจึงมองไม่เห็นทางไปสู่ความจริงเอาเสียเลยสุรได้จบลงด้วยการกล่าวถึงการตอบแทนที่ยุติธรรมในวันแห่งการตอบแทนโดยแบ่งมนุษย์ออกเป็นสองจำพวกพวกที่หนึ่งอยู่ในสวนสวรรค์อีกพวกหนึ่งอยู่ในนรกยันนำชื่อของสุรสุรอัลยาซิยาถูกขนานนามเช่นนี้เนื่องจากความหวาดกลัวที่มนุษย์จะพบกับมันในวันแห่งการชำระบัญชี โดยที่ทุกสิ่งที่อัลทรงสร้างมาจะอยู่ในสภาพการคุกเขา่าอันเนื่องมาจากความกลัวเพื่อรอคอยการชำระบัญชีมนุษย์จะงุนงงเนื่องจากความหวาดกลัวโดยไม่คิดมาก่อนเลยและเจ้าเห็นกลุ่มชนทุกชาติอยู่ในสภาพคุกเขา่าทุกชนชาติจะถูกเรียกมาตามบันทึกของตนวันนี้พวกเจ้าจะได้รับการตอบแทนตามที่พวกเจ้าได้กระทำไว้เป็นความจริงทีเดียว มันเป็นวันที่น่าสะพรึงกลัวอย่างแน่นอนจนกระทั่งเด็กๆจะกลายเป็นคนแก่เพราะการเปลี่ยนสีผมบนศีรษะของพวกเขาด้วยพระนามของ Allah ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมออ ฮามมีการประทานลงมาของคำภีนี้จากอัลลอฮ์ผู้ทรงอำนาจผู้ทรงปรีชาญาติอแท้จริงในชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินนั้นแน่นอนย่อมมีสัญญาณหลากหลายสำหรับบรรดาผู้ศรัทธา วอาายลิีคกกกุุุมมบบนดและในการบังเกิดพวกเจ้าและสิ่งที่พระองค์ทรงให้สัตว์แต่ละชนิดแพระ่สะพัดออกไปนั้นย่อมเป็นสัญญาณหลากหลายสำหรับหมู่ชนผู้เชื่อมัน่น واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون لكان سبلين كون كلان كون لكلان وان لسين تي الله صن لان لما เพื่อเป็นปัจจัยอย่างชีพนั้นพระองค์ทรงให้แผ่นดินมีชีวิตชีวาโดยน้ำฝนหลังจากการแห้งแล้งของมันและการเปลี่ยนทิศทางเดินของลมย่อมเป็นสัญญาณหลากหลายสำหรับหมู่ชนผู้ใช้สติปัญญา นั่นคือสัญญาณต่างๆของอัลลอฮ์ซึ่งเราได้สัธยายสัญญาณเหล่านั้นแก่เจ้าด้วยความจริงดังนั้นด้วยคำบอกเล่าอันใดเล่าหลังจากอัลลอฮ์และสัญญาณต่างๆของพระองค์ที่พวกเขาจะศรัทธ,ธากันความหายนะจงประสบแด่ทุกคนที่เป็นผู้โกหกผู้ทำบาปมาก ي س م ع ُ آ ي ا ت ِ ا ل ل ه ت ُ ت ل ى ع َ ل َ ي ه ِ ث ُ م ّ ي ُ ص ِ ر ّ م ُ س ْ ت َ ك ب ِ ر ً ا ك َ أ َ ن ل َ م ي َ س ْ م َ ع ه َ ا ف َ ب َ ش ِ ر ه ُ ب ع َ ذ َ ا ب ٍ أ َ ل ي م เขาได้ฟังอายะอันกุรอานของอัลลอฮ์ถูกสัทยายแก่เขาแล้วเขาก็ดื้อรั้นอย่างยะโสประหนึ่งว่าเขาไม่เคยฟังอายะมาก่อนเลยดังนั้นจงแจ้งข่าวแก่เขาถึงการลงโทษอันเจ็บปวด وَإِذَا ع َ د ِ م َ مِنْ آيَاتِنَا شَيْئًا اتَّخَذَهَا هُزُوًا أُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مُهِينٌ และเมื่อเขาได้ทราบสิ่งใดจากอายะของเราเขาก็ถือเอาอายะนั้นๆเป็นการล้อเลียนชนเหล่านี้สำหรับพวกเขาจะได้รับการลงโทษอันอัปยศมิวรอิฮิมจะฮันนัม ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا م ت خ ذ و ا ولا م ت خ ذ و ا من دون الله أولياء ولهم عذاب عظيم เบื้หน้าพวกเขาคือนรกจะหันนำและสิ่งที่พวกเขาขวนขวายไว้จะไม่อำนวยประโยชน์อันใดแก่พวกเขาได้และสิ่งที่พวกเขายึดถือเอาเป็นผู้ครุ้มครองอื่นจากอัลลอฮ ก็จะไม่อำนวยประโยชน์เช่นกันและสำหรับพวกเขาจะได้รับการลงโทษอย่างใหญ่หลวงนี่คือแนวทางที่ถูกต้องส่วนบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาต่ออายะอันกุรอานแห่งพระเจ้าของพวกเขาสำหรับพวกเขาจะได้รับการลงโทษอันมหันอย่างเจ็บปวด ออลล a l คือผู้ทรงทำให้ทะเลเป็นประโยชน์สำหรับพวกเจ้าเพื่อให้เรือเดินสมุทรลั่นไปตามน่านน้ำโดยพระบัญชาของพระองค์และเพื่อพวกเจ้าจะได้แสวงหาความโปรดปรานของพระองค์และเพื่อพวกเจ้าจะได้ขอบคุณ และพระองค์ทรงทำให้สิ่งที่อยู่ในชั้นฟ้าทั้งหลายและสิ่งที่อยู่ในแผ่นดินเป็นประโยชน์แก่พวกเจ้าทั้งหมดนี้มาจากพระองค์แท้จริงในการนั้นแน่นอน ย่อมเป็นสัญญาณสำหรับหมู่ชนผู้ใคร่ครวญจงกล่าวเถิดโมฮัมหมัดแกบ่บรรดาผู้ศรัทธาให้พวกเขาอภัยแกบ่บรรดาผู้ที่ไม่หวังในวันทั้งหลายของอัลลอฮ์เพื่อพระองค์จะทรงตอบแทนแก่หมู่ชนตามที่พวกเขาได้ขวนขวายเอาไว้ าผู้ใดกระทำความดีก็จะได้แก่ตัวของเขาเองและผู้ใดกระทํำความชั่วก็จะตกหนักแก่ตัวของเขาเองแล้วพวกเจ้าย่อมจะกลับไปหาพระเจ้าของพวกเจ้า และโดยแน่นอนเราได้ประทานคำพีและข้อชี้ขาดตัดสินและการเป็นนบีแก่วงวานของอิสรออีนและเราได้ให้ปัจจัยยังชีพจากสิ่งดีๆแก่พวกเขา واتيناهم بينات من الامر فما اختلفوا الا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ان ربك يقضي بينهم يوم القيامه فيما كانوا فيه يختلفون และเราได้ประทานหลักฐานอันชัดแจ้งทั้งหลายแก่พวกเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้พวกเขาม่ได้ขัดแย้งกันเว้นแต่หลังจากได้มีความรู้มาอย่างพวกเขาแล้วแต่เนื่องจากความริษยาระหว่างพวกเขากันเองแท้จริงพระเจ้าของเจ้าจะทรงตัดสินระหว่างพวกเขาในวันกิยามะในสิ่งที่พวกเขาได้ขัดแย้งกันในเรื่องนั้น และเราได้ตั้งเจ้าให้อยู่บนแนวทางหนึ่งในเรื่องของศาสนาที่แท้จริงดังนั้นจงปฏิบัติตามแนวทางนั้นและอย่าได้ปฏิบัติตามอารมณ์ต่ำของบรรดาผู้ไม่รู้ ว َإِنَّ الظَّالِمِينَ بَعْضُهُمْ أَوْلِيَاءُ بَعْضٍ ว َاللَّهُ وَلِيُّ الْمُتَّقِينَ แท้จริงพวกเขาไม่อาจช่วยเหลือเจ้าให้พ้นจากอัลล่ะแต่อย่างใดแต่แท้จริงพวกอธรรมนั้นต่างก็เป็นมิตรซึ่งกันและกันแต่อัลล่ะนั้นทรงเป็นผู้คุ้มครองบรรดาผู้ยำเกรงหาดาบส ائر لل อันคุราน,นี้เป็นแสงสว่างแก่มวลมนุษย์และเป็นแนวทางที่ถูกต้องและความเมตตาแก่หมู่ชนที่มีความเชื่อมัน่นอ علهم อมหรือบรรดาผู้ที่กระทำความชั่วคิดหรือว่าเราจะทำให้พวกเขาเป็นเช่นบรรดาผู้ศรัทธาและกระทำความดีทั้งหลายให้เท่าเทียมกันทั้งในเวลามีชีวิตของพวกเขาและการตายของพวกเขาสิ่งที่พวกเขาตัดสินนั้นมันชั่วช้าแท้ และอัลลอฮ์ทรงสร้างชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินด้วยความเที่ยงธรรมและเพื่อทุกๆชีวิตทุกคนจะได้รับการตอบแทนตามที่ได้ขวนขวายเอาไว้และพวกเขาจะไม่ถูกอธรรมแต่อย่างใด ج เจ้าเคยเห็นผู้ที่ยึดถือเอาอารมณ์ต่ำของเขาเป็นพระเจ้าของเขาบ้างไหมและอัลลอฮ์จะทรงให้เขาหลงทางด้วยความรอบรู้ของพระองค์ และส่งผนึกการฟังของเขาและหัวใจของเขาและส่งทำให้มีสิ่งบทบางดวงตาของเขาดังนั้นผู้ใดเล่าจะชี้แนะแก่เขาหลังจากอัลลอฮ์พวกเจ้ามิได้ใคร่ครวญกันดอกหรือ และพวกเขากล่าวว่าไม่มีชีวิตอื่นใดดอกนอกจากการมีชีวิตของเราในโลกนี้เราจะตายไปและเราจะมีชีวิตยอยู่และไม่มีสิ่งใดจะมาทำลายเราได้ให้เราตายนอกจากการเวลาเท่านั้นสำหรับพวกเขาไม่มีความรู้ในเรื่องนั้นดอกนอกจากพวกเขาเดาเองเท่านั้น ا أ ا إ และเมื่ออายะต่างๆอันชัดแจ้งของเราถูกสัทยายแก่พวกเขาข้อขัดแย้งของพวกเขาก็ไม่มีอะไร นอกจากพวกเขาจะกล่าวว่าจงนำบำพบุรุษของเราให้คืนชีพกลับมาหากพวกท่านเป็นผู้สัตว์จริงจงกล่าวเถิดมูฮัมหมัดอัลลอฮ์ทรงให้พวกท่านมีชีวิตขึ้นมา และส่งให้พวกท่านตายไปแล้วพระองค์ก็จะทรงรวบรวมพวกท่านในวันกิยามะอย่างไม่มีข้อสงสัยใดๆในเรื่องนั้นแต่ส่วนมากของมนุษย์ไม่รู้และอำนาจเด็ดขาดแห่งชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินนั้นเป็นของอัลลอฮ วันแห่งยามอวสานจะเกิดขึ้นในวันนั้นบรรดาผู้กล่าวเท็จะขาดทุนอย่างย่อยยับและเจ้าจะเห็นกลุ่มชนทุกชาติอยู่ในสภาพคุกเข่าทุกชนชาติจะถูกเรียกตามบันทึกของตน วันนี้พวกเจ้าจะได้รับการตอบแทนตามที่พวกเจ้าได้กระทำไว้นี่คือบันทึกของเราบันทึกนี้จะพูดถึงเรื่องราวของพวกเจ้าด้วยความจริงแท้จริงเราได้ให้บันทึกไว้ตามที่พวกเจ้าได้กระทำไว้ ดังนั้นส่วนบรรดาผู้ศรัทธาและกระทำความดีทั้งหลายพระเจ้าของพวกเขาก็จะทรงให้พวกเขาเข้าอยู่ในความเมตตาของพระองค์นั่นคือความสำเร็จอันชัดแจ้ง ววและส่วนบรรดาผู้ปฏิเสธศรัานั้นอายาต่างๆของข้ามีได้ถูกสาธยายแก่พวกเจ้าดอกหรือแต่พวกเจ้าอวดโอหังและพวกเจ้าเป็นหมู่ชนผู้กระทำผิด وإذا َِ قيل َِ إن و َ ع د َ الله َ حق َ والساعة َ لا ريب فيها َِ قلتم ُ ما ندري ما الساعة َ قلتم ال ُ ما ندري ِ ما الساعة ُ إن ظن إلا ظنوا وما نحن َُْ بمستيقين ُِِْ ن, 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 ن และเมื่อได้มีการกล่าวว่าแท้จริงสัญญาของอัลลอฮ์นั้นเป็นความจริง และยามอาวสานนั้นไม่มีข้อสงสัยใดๆในเรื่องนั้นพวกเจ้าก็จะกล่าวว่าเราไม่รู้ว่ายามอาวสานคืออะไรเราคิดว่ามันไม่ใช่อะไรเลยนอกจากเป็นการเดาเท่านั้นและเราไม่ได้เป็นผู้เชื่อมั่นในเรื่องนี้ และความชั่วที่พวกเขาได้กระทำเอาไว้จะเป็นที่ประจักษ์แก่พวกเขาและสิ่งที่พวกเขาเคยเยาะเย้ยไว้นั้นก็ห้อมล้อมพวกเขาววววะตอกกคิิิมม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 าาาาาานนนนนีีุุุลลยรรและจะมีเสียงกล่าวขึ้นว่าวันนี้ เราจะลืมพวกเจ้าเช่นที่พวกเจ้าได้ลืมการพบในวันนี้ของพวกเจ้าและนรกคือที่พำนักของพวกเจ้าและสำหรับพวกเจ้าจะไม่มีผู้ช่วยเหลือ เช่นนั้นแหละเพราะพวกเจ้าได้ยึดถือเอาอายะต่างๆของอัลลอฮ์เป็นการล้อเลียนและชีวิตในดุนยานี้ได้ล่อลวงพวกเจ้าดังนั้นวันนี้พวกเขาจะไม่ถูกนำออกจากนารกนั้นและพวกเขาจะไม่ถูกขอร้องให้กลับไปแก้ตัวเพื่อขอขมาโทษฉะนั้นมวลการสรรเสริญเป็นของอัลลอฮ พระเจ้าแห่งชั้นฟ้าทั้งหลายและพระเจ้าแห่งแผ่นดินนี้พระเจ้าแห่งสากุลโลกความยิ่งใหญ่ในชั้นฟ้าทั้งหลายและในแผ่นดินนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์เท่านั้นและพระองค์เป็นผู้ทรงอำนาจผู้ทรงปรีชาญาณ